บทที่8บทสวดธรรมจักรกับปวัตนาสูตรเอวังเมสุตังเอกังสัม,มยังพระควาพารานะสิยังวิหารติอิสิปัตนีมิขทาเยตันตะโหพระควาปัญจวัคขีเยพิหูอามันเตชิทะเวเมพิขเวอันตาปัตพระชิเตนะนะเสวิตันพาโยจายังกาเมสุก,กามะสุขิขด ลิกานิโยโฮิฮโนโคัมโมโปูทุชนิโกอาณาลิโยอนานันทะสันหิโตโยจายังอัตตะกิละมะทานุโยโฮทุโฮอาณาลิโยอนานันทะสันหิโตเอเตเตพิกเวอุโพอันเตอนุปะคัมมะ มัชชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจะขูการณียานะการณีอุปสมายะอภิยยะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกัตตมาจะสาภิกเวมัชชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจะขูกาลณียานะการณีอุปสามายะอภิยยะสัมมาเออสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติ อะยะมีวะอะริโยอัตถะคิงโกมะคูเสืยะทีทางสัมมาทิสิสัมมาสังกัโปสัมมาวาจสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกขเวมชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณนิยานะกรณีอุปสสมายะอภิยายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติ อิทางโขงปานะพิขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปีทุกขาชาลาปิทุกขามะระนันปิทุกขังโสกกปะริเทวะทุกขาโทมะนัสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปะโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิยัมปีมปนชนะละพาติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัจจุปาทานังขันทาทุกขาอิทังโขอิทังโคปนานะพิขเวทุกขาสม,มุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโ,โนพนุะวิกานันทิลาคสะหะคตาตันตะตันตา ที่นันที่นีเสยยะทีทางกาะตันหาวิภาวะตันเอภาวะตันหาวิภาวะตันหาอิทงององังโขปะณะพิกเวทุกข,ขานิโรโทรอริยสัจจังโยตันสาเยวะตันหายะอเสสะวิลาคะนิโรโทรจาโคปะทินิสังโคมุติอะนาละโยอิทังโข ปานะพิขเวทุกขานิโรธะคามินีปฏิปทาอริยะสัจจัง อะยะมีวะอริโยะถะคิงโกมะโคเสยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัโปสัมมาวาจาสัมมังกัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยะสัจจันติมีพิขเวบุเพยานุสุเตสุธรรมเมสูจักขูทัปปิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอะโลโกุทัปปิตังโขปนิทางทุกขังอริยะสัจจังปริเยยันติมีพิขเวบุเพยานุสุเตสุธรรมเมสุจักขู อุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยาตันติเมพิกเวบุเพอนนุสุเตสุธรมเมสุจากขุอุธาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุธาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิอิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอนนุสุเตสุธรมเมสุจากขุอุธาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุท อุทปาจจีตังโขปนิทังทุกขะสามุทะโยอริยสัจจังปะหาตันพันติเมพิกเวบุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุทัปัฏิยานุทัปปัญญาอุทัปจิวิชาอุทัปจิอะโลโกอุทัปจิตังโขปนิทังทุกขะสมุททโย อริยสัจจังบหินันติเมพิกเวบุคเพานันุสุเตสุธรรมิสุจักขุาาทัปาทิยานังอุาาทัปาทิปัญญาอุาาทัปาทิวิชาอุทัปาทิอะโลโกอุาาทัปาทิตังโขเอวุทัปา,าทิอะโลโกวุทัาพปาทิอีทางทุกขันิละขะทุกขะอนินิละโท นิโรโทรอริยสัจจันติเมพิคเวบุกเพยานะนุสูตเตสุธรรมเมสุจักขูุทัปปธิยานังุทัปปธิปัญญาอุทัปปธิวิชาอุทัปปธิอโลโกอุทัปปธ,ธิตังโขปนิทังทุกขะนิโรโทรอริยสัจจัน สันจิกาตันพันติเมพิกเวบุกเพยานนุสุเตสูธรรมีสุจักขู่ท่าปัยานังอุท่ปัิปัญญาุท่ปัิวิชาอุท่ปิอโลโกุท่ปัทิตังโขหปณิทางทุกขานี่โรทอริยสัจจันสันจิกาตันติเมพิกเวบุเพยานนุสุเตสูธรรมีสุจักขู่ท่าปัยานังอุท่ปัิปัญญาอุท่ปัิวิชาอุท่ปัิอโลโกอุท่ปัทิอีทางทุกขานี่โรทคาามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพยานนุสุเตสูธรรมีสุจักขู่ท่าปัยานัง อุทัปาชิปัญญาอุทัปาชิวิชาอุทัปาชิอโลโกอุทัปาชิตังโขปนิทังทุกขานิโรธาคามินนปฏิปทาอริยะสัจจังพาเวตันพันติเมพิกเวบุเพยานุสุเตสุธรรมสูจักขุอุทาปาชิญาณังอุทัปาชิปัญญาอุทัปาชิวิชาอุทัปาชิอโลโกอุทัปาชิตังโขปนิทังทุกขานิ นี่โลทคา,ามินีปฏิปทาริยสัจจังพาวิตันติมีพิขเวบุเพยาน,านุสุเตสุธรรมเมสุจักขูอุทาาัปฏทิญาณังอุทาัปฏาทิปัญญาอุทาัปฏาทิวิชาอุทาัปฏาทิอโลโกอุทัปาทิยาวะกีวะจะเม,มพิขเวอิเมสุสัตตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏถังทาวะาทา,ากาลังยะถาภูตังยานัทาสนะ สุวิสุทังอโหสิเนวตาวาหังพิขเวสะเทวเกโลเกสมาา拉เกสพัมมะเกสัสามณะพัมมะนิยาปะชายสาสเทวะมะนุสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทธโธปัจจัยยสิงยะโตจะโขเมภพิขเวอิเมสุจตุสุอริยะ สัจเจสุเอวันติปาริวันทังทวาทสาการังยะถาภูตังยาณทัศนังสุวิสุทังอโหสิอะถาหังภิกขเวสัทวะเกสรุโลเกสมาลเกสพมะเกสัตสมัมณมะพมนิยาปชายะสัทวะมนุสายะ อนุตาลังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทธโธปัจจัยสิงยานันจะปะณะมีทัศนังอุทะปาธิอกุป,ปามีวิมุติอายะมติมาชาตินันทินัตทิทานิปุนัต พรโบติอะทะมาวจะภะควาอัตะมะนาปัญจวัคขิยาพิขูภะควโตพาสิตังอะินันทุงอิทมันมิจะปะนะเวยากะระนันสมิงพัทยะมานีอะยัม,มะโตโกโทันยะสะวิละชังวีตะมะลังธรรมะจักขุุขงอะทปาทิ ยังกิจิสมัมทยธรรมังสัมพันตังนิโรธาธรรมมันติปะวัตชิเตเจจักะควตาธรรมจักเกภูมาเทวาสันทะมนุสาเวสุงเอตัมภควตาพาลานาสิยังอิสิปัตเนมิฆาเย อนุตตลังธรรมจังกังปวัตทิตังอัปะทิวัติยังสัมะเนนะวาพัมมะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพัมมุนาวาเกนะจิวาโลกันมิติภูม,มานังเทวานังสันทังสุตตวาจาตุม,มหาราชิกาเทวาสันธามนุสาเวสุงจาตุมหาราธิกาณังเทวานังสันทังสุตตวา ตาวะติงสาเทวาสันธมนุสาเวสูงตาวะติงสานางเทวนางสันธังสุตตวายามาเทวาสันธมนุสาเวสุุสูงยามานางเทวานางสันธังสุตตาวาตุสิตาเทวาสันธมนุสาเวสุงตุสิตานางเทวนางสันธังสุตตวา นิานนมาณะตีเทวาสันธมนุสาเวสูงนิมาณะตินังเทวานังสันธังสุตตวาปะละนิมิตะวะสะวัตตีเทวาสันธมนุสาเวสูงปะละนิมิตะวะสะวัตตีนังเทวานังสันธังสุตตวาธัมมกายิกาเทวาสันธมนุสาเวสูง เอตัมภะขวาตาภาลานะสิยังอิสิปัติเนมิฆะทายเอนุตตลังธรรมจังกังปวัตติตังอปปะทิวัติยังสัมณีนะวาพัมมณีนะวาเทวีนะวามาเลนะวาพัมมุนาวาเจนะจิวาโลกันมิติอิติหะเตนะขานีนะเตนะมุหูเตนะ ยาวะพรมมะโลกาสันโทอพ,พิภุคันคันจิยะยังจะทะส,ะสะหัดสีโลกะทาตุสังกัปปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปะมาโนจะโอลาโลโอูพาสโ,โลเกปาตุละหูสิอติกรรมมีวะเีวานังทีวานุภาวังอัฏฐโคภะวาอุทานัง อุทานสีสิอัญญาสิวะตโะพโกทันโยอัญญาสิวะโตโพโกทันโยติอิติหิหังอายันมะโตโกทันญะสะอัญญาโกทันโยเตวะนามังอโหเสติบทที่สิบทที่9พุทธานุสติ อิติปิโสภควาลังหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณาสาัมปันโนสุขโตโลกวิทูน,นุตโลปุริสธรรมะสารติสทัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติบทบที่10ธรรมานุสติสวาะาโตภควตาธรรมูมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวินโูหิตะ บทที่สิสังคานุสติสุปฏิบันโนภะควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิบันโนภะควโตสาวกสังโฆญายะปฏิบันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิบันโนภะควโตสาวกสังโฆยะทีตังจัตตาริปุริสาอุคาลิอัตถปุริสาบุคลาเอสะภะควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขีเนโยอัญชลีกะระเนโยอนุตตรังบุญยะเีตังโลกาสาติ บทที่12สักกัตาวาสักกัตาวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรลังหิตตังเทวะมนุสานังพุทธเตเชนะโสธินานันสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาบูปะสมีทุเตสักกัตาวาธรรม,มะรัตนังโอสถังอุตมังวรลังปะริ ลาหูปะสะมะนังธรรมเตเชีนะโสตินานันสันตุปัตถวาสัพเพภะยาวูปะสมีทุเตสักกัตตวาสังฆรัตตนังโอสถังอุตตมังวัลังอาหูเนยังปาหูเนยังสังฆเตเชีนะโสตินานันสันตุปัตถวาสัพเพโลคาอูปะสมีทุเต บทที่สิบสามพักคาาชินบัญชรชยาชนากตาพุทธ,ธาเีตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนลาสภาตันหังกะลาทะโยพุทธ,ธาอัตถวีสตินายะกาสเพปฏิติทิตาไมาหังมัทธเกเต,เตมุนิสลา สีเสปฏิติไมหังพุทโทรธธรรมโมทวิโรจเนสังคโฆปฏิติไมหังอะเลสัพพะคุณากาโลหะทะเยเมยอนุร,รุทโธสาลีปุตโตจะทักคินีกทันโยปิทะพาคันสมิงโมคันลาโนจะวามะเกทักคินีจะวเนไมหังอาสงอานันะลาหุลา กันสปูจะมะหานาโมอุพาสุงวามะโสตะเกเกสะโตปิทคพาคันสมิงสุริโยว,วะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขโวกุมาละกังสปูเทโลมะเหสีจิตตะวาทะโกโสไมหังวะทะเนนินจัง ปฏิทิทาสิคุณากลโลบุญโนอังคุริมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเทลาปัญจะอเมชาตาณลาเถติละกามะเสสาเส,ส,าสติมาหาเทลาวิชิตาชินะสาวกาเอตาเสติมาหาเทลาชิตะวันโตชินโนละสาชาลันตาเสระเท เซเชนะอังคะมเขสุสันธิตาลัตะนังปุละโตอาสิทักคินีเมตะสุตตะกังท oh ้ชชังคังป ah ัญชาโตอาสิวามีอังคุลิมาละกังขันธโมละปะริตันจะอาถานานพิทยะสุตตะกัง อากาเสชะทะ่านังอาสิเสสาปะกาละสันทิตาชินานานา,นาวะสังยุตตาสัตตปะกาละลังกตาวาตาปิตาธิฉันชาตาพาลิพาหิลันชะตุปัตถาวาอเสสาวิณยังยันตุอนันตะชินนะเตชะสาวาสะสโตเมจะกกิเจนะ สทาสัพพุทธ,ธปัจฉเลชินะปัจชะละมัทชะหิวิหะลันติตังมหิตะเลสทาปาเลตุมังสัเพเเตเตมะหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุขุโตละสุลักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตา ลิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตะลาโยสัทธรรม,มานุภาวะปาริโตจะลามิชินะปัจฉะเลติ